สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมหมอโอวรสนะครับช่วง Your Health Your Life กับเมืองไทยประกันชีวิตนะครับคุณผู้ชมอย่าตกใจนะครับคุณผู้ชมไม่ได้เป็นอะไรนะครับคุณผู้ชมไม่ได้มีอาการวิงเวียนหรือว่าอะไรก็ตามนะครับแต่ว่ามีคำถามมากมายว่าเอออาการวิงเวียนเนี่ยเกิดจากเรื่องของความดันต่ำหรือเปล่าเรามาดูกันครับว่าตกลงความดันต่ำเนี่ยเอ๊ะมีจริงหรือเปล่าเป็นโรคจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยเราถือว่าเป็นโรคแล้วก็ต้องรักษานะครับความดันโลหิตที่ต่ำเนี่ยนะครับในทางการแพทย์แล้วเนี่ยเราดูว่าเอ๊ะเป็นภาวะช็อกหรือเปล่าถ้าภาวะช็อกทุกคนคงจะตกใจว่าเอ๊ะถ้าช็อกเนี่ยดูรุนแรงมากนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าความดันไม่ได้ต่ำกว่า เก้าสิบ กับ หกสิบ นะครับก็ถือว่าเป็นปกติแต่ในบางคนเนี่ยมี baseline หรือว่ามีค่ามาตรฐานของตัวเองเนี่ยแต่ละคนเนี่ยไม่ต่างกันในบางคนเนี่ยแปดสิบ ห้าสิบ โดยเฉพาะคนที่ผอมๆหน่อยนะครับหรือว่าในบางคนเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ หกสิบ อันนี้เราถือว่าเป็นปกตินะครับแต่ว่าถ้าเป็นความดันต่ำนะครับถามว่าอาจจะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างหนึ่งก็คือว่าอาจจะเกิดจากการที่เราขาดน้ำหรือมีน้ำไม่เพียงพอนะครับทำให้เกิดอาการวิงเวียนนะครับจะเป็นลมหน้ามืดนะครับอันนั้นต้องไปดูว่าเรานอนพอหรือเปล่าดื่มน้ำเพียงพอหรือเปล่านะครับอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับความดันต่ำได้นะครับถ้าเรามีอาการอย่างนั้นให้ดูเลยนะครับว่าวินิจฉัยที่ดีที่สุดก็คือวัดความดันณตอนนั้นว่าต่ำจริงหรือเปล่านะครับถ้าต่ำแล้วเกิดภาวะช็อกอันนั้น ต้องปรึกษาแพทย์โดยตรงแล้วก็ปรึกษาแพทย์โดยทันทีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดอาการช็อกอันนั้นเนี่ย ส่วนมากแล้วมักจะมีโรคต่างๆนำมาอย่างเช่นเวลาที่เป็นไข้เลือดออกมีภาวะช็อกมีการสูญเสียน้ำสูญเสียเลือดหรือว่า มีภาวะที่ติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรงนะครับการทำงานผิดปกติปุ๊บนั้นถือเป็นภาวะช็อกที่ต้องรักษาแต่ตัวโรคความดันโลหิตต่ำเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะเป็นถือว่าเป็นแค่ภาวะแต่ว่าไม่ได้ถือว่าเป็นโรคนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจให้ดีๆว่าตกลงเนี่ยความดันต่ำเนี่ยเกิดจากภาวะอะไรแน่ๆนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าหนึ่งนะครับนอนพักผ่อนให้เพียงพอ สอง ดื่มน้ำให้เพียงพอ สาม ทานอาหารครบห้าหมู่แล้วก็สี่ลดความเครียดนะครับเท่านี้อาการต่างๆที่ผมบอกมาเนี่ยอาจจะไม่ใช่อาการของความดันต่ำก็ได้นะครับด้วยความห่วงใยนะครับจากช่วง Your Health Your Life กับเมืองไทยประกันชีวิตนะครับวันนี้ผมหมอโอวรสต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมนะครับถ้าคุณผู้ชมมีคำถามอะไรถามมาได้ที่ที่อยู่ข้างล่างคุณถามมาเราตอบไปนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ชีวิตใครบาง คนจนกลายเป็นเพลงรักให้ความ